สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ ช่องเปิดกล้องส่องพระนะครับ ปัก takdanaiofficial นะครับ นะครับ เปิดกล้องส่องพระกับปัก takdanaiofficial นะครับ สำหรับ วันนี้ อี พี นี้ก็ผมจะมารีวิว มา รีวิวเหรียญ รุ่น รับทรัพย์นะครับ รับทรัพย์สองนะครับ รับทรัพย์สองป้องอ้อยนะครับ นะครับ เป็นรายการลุ้น นะครับ เป็นรายการลุ้น สำหรับเหรียญนี้เป็นรายการ ลุ้นนะครับ ลุ้นรับทรัพย์ร้อยปี สองนะครับ นะครับ เอาไหนเดี๋ยวไม่รอช้าครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปเปิดให้ชมกันเลย นะครับ มาครับ โอ้ ซีล ทะลุ นะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นะครับ เป็นเหรียญที่ นะครับ น่าเก็บสะสม อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ พิธี จัดสร้างนะครับ ดีนะครับ ก็คือ นำเงิน นะครับ ถวายวัดนะครับ นะครับ ผู้จัดสร้าง โดยทีมงานผู้จัดสร้าง สายสายอยุธยานะครับ บ้านใหญ่อยุธยา นะครับ บ้านใหญ่อยุธยา นะครับ ทีมงานผู้จัดสร้างคือบ้านใหญ่อยุธยานะครับ ก็ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้ออัลปาก้าซาติน ลงยาส้มนะครับ นะครับ ลงยาส้มรัศมีแดงนะครับ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาส้มรัศมีแดง นะครับ ลงยาส้มรัศมีแดงนะครับ เรามาส่อง บริเวณใบหน้าเหรียญนะครับ ความสวยของเหรียญนี้คือเป็นเหรียญลักษณะ รูปไข่แล้วก็มีขอบเป็นป้องอ้อยนะครับ สำหรับ โดยส่วนตัวนะครับ นี่ครับขอบป้องอ้อย <coughs> ดูบริเวณใบหน้าของพ่อนะครับ ความคมชัดของการแกะบล็อกนะครับ ชมกัน <coughs> นี่ครับ มีการลงยา นะครับ ส้มนะครับแล้วก็รัศมีเป็นสีแดงนะครับ นะครับนี่ครับ ผมจะชี้ดูชัดๆนะครับ นะครับลงยาส้ม นะครับรัศมีแดงนะครับรัศมีบริเวณรอบใบหน้าของพ่อความคมชัดนะครับนี่ครับ นะครับ นะครับแล้วก็เหรียญทำออกมานี่ขอบตัดก็ค่อนข้างสวยนะครับ <coughs> เป็นขอบป้องอ้อยด้วย นะครับ นี่ครับบริเวณแววตาใบหน้าหลวงพ่อ นะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีเขียนคำว่า หลวงพ่อพัดนะครับ ร้อยปีนะครับ แล้วก็ปุญญากาโมนะครับ เรามาดูความคม นี่ครับ นี่ครับการลงยา นะครับส้มแล้วก็รัศมีจะเป็นสีแดงนะครับ คำว่าร้อยปี นะครับ ครับ ยาจีวรด้วยครับ ดูขอบป้องอ้อย นะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับสร้าง ทั้งหมดหนึ่งร้อยลังนะครับ รายการสูงๆสำหรับเหรียญนี้เนี่ยเท่าที่ผม ทราบมานะครับก็คือ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงิน แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอัปปาก้าลมซาติน ทุกเหรียญนะครับ นะครับทุกเหรียญอันนี้เหรียญนี้ก็เป็นอัปปาก้าลมซาตินครับเรามาดูหลังเหรียญกัน หลังเหรียญก็ลักษณะก็จะเป็น มียัน พุทธซ้อนนะครับยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับแล้วก็ มี อักขระนะครับมี ไม่ใช่อักขระเป็นอักษรนะครับ มีอักขระเป็นภาษา บาลีนะครับ นะครับมีอักขระเป็นภาษาบาลี นี่ครับคมๆนะครับ หลังนี่จะเป็นหลังเรียบนะครับ เดี๋ยวนี้ รุ่นนี้ นะครับ ก็ เขียน คล้ายๆด้านหน้าเลยนะครับมีเขียนคำว่า หลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญากาโม นะครับ นะครับวัด แล้วก็ ปุญญากาโมเสร็จแล้วก็ มีจุดไข่ปลานะครับแล้วก็ รับทรัพย์นะครับชื่อรุ่นนะครับร้อยปีนะครับ แล้วก็จุดไข่ปลานะครับ แล้วก็ตามด้วยวัดห้วยด้วนนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ นะครับ พี่ๆน้องๆก็ พยายามจำฟอนต์ตัวหนังสือหรือว่า ฟอนต์ยันนะครับความคม ของยันจะต้องเป็นยังไง เนื้อผิวจะต้องเป็นยังไงในแต่ละรุ่นนะครับเพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์ก็ได้สร้าง ออกมาหลายรุ่นนะครับ นะครับสำหรับโค้ดเลขนี้ก็ เหรียญนี้ก็ โค้ดเลข หนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าห้านะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นหนึ่งเก้าห้านะครับสำหรับเหรียญนี้โค้ด code number นี่ครับหนึ่งเก้าห้านะครับ นะครับเป็นยัน ประจำตัวหลวงพ่อ นะครับแล้วก็จะมีการต่อโค้ด เป็นพอพานดาวกระจายนะครับ นะครับ บริเวณหลังเหรียญนะครับ